คุณผู้ชมครับทุกวันนี้นะครับเราต้องยอมรับเลยว่าการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมาก และล่าสุดนี้เองครับก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ ครั้งใหญ่ของจีนนะครับโดยการสร้างโดมขนาดยักษ์ที่เอาไว้ตรวจจับอนุภาคผีครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับความว้าวของวงการวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นโดยจีน โดยโดมยักษ์ที่เอาไว้จับอนุภาคผีเนี่ยเรามาทำความเข้าใจแล้วก็มารู้จักกันก่อนนะครับว่าอนุภาคผีที่เราพูดถึงนะครับจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันมีประโยชน์อะไรบ้าง เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะได้ยินคำนี้ในวงการวิทยาศาสตร์ของโลกของเราเนี่ยบ่อยมากขึ้นครับ อนุภาคผีนะครับหรือว่า Ghost Particle นะครับคือชื่อที่ใช้เรียกอนุภาคที่มีมวลน้อย หรือแทบไม่มีมวลเลย เช่นนิวทริโนครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ทำให้มันเนี่ยสามารถผ่านสสารได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ทำปฏิกิริยาใดๆกับสารอื่นๆ ซึ่งนิวทริโนเนี่ยจะสามารถเดินทางผ่านโลกของเราได้ด้วย แล้วก็จะไม่ถูกกระทบจากวัตถุใดๆ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็ทำให้มันถูกเรียกว่าอนุภาคผีนั่นเองครับ แล้วนิวทริโนเนี่ยมีความสำคัญยังไงครับ มีประโยชน์อะไรบ้างต่อมนุษยชาติทำไมเราต้องไปเสาะหามันตรวจหามันแล้วมันมีประโยชน์อะไรทำไมเราถึงจะต้อง เรียกได้ว่าเพิ่มการศึกษาในสิ่งนี้มากขึ้น ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาบอกว่านิวทริโนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในฟิสิกส์อนุภาคมากมายครับ เช่นในกระบวนการเกิดของดาวฤกษ์ การสลายตัวของนิวเคลียส ซึ่งอาจทำให้เราเนี่ยเข้าใจการกำเนิดของจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น ส่วนประโยชน์ของการศึกษาอนุภาคผีหรือว่านิวทริโนเนี่ยก็มีอยู่หลายด้านเช่นกันนะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือการศึกษาเกี่ยวกับจักรวาลครับ นิวทริโนเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจการเกิดและการพัฒนาของจักรวาล เช่นการระเบิดของดาวฤกษ์และกระบวนการที่เกิดขึ้นในใจกลางของดาว ประโยชน์ต่อมาครับก็คือฟิสิกส์อนุภาคมูลฐานครับ การศึกษาที่เกี่ยวกับนิวทริโนเนี่ยจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจฟิสิกส์พื้นฐานและทฤษฎีสากล เช่นการสลับฟลาวเวอร์ของนิวทริโนซึ่งบ่งชี้ว่ามันมีมวลครับ ประโยชน์อย่างที่3นะครับก็คือเกี่ยวกับการศึกษาสสารมืดครับ โดยนิวทริโนเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงที่สำคัญในการศึกษาสสารมืด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของจักรวาลครับที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาหรือว่าอุปกรณ์บางชนิดก็มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามันมีผลกระทบต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุในอวกาศ ประโยชน์ด้านที่4ครับก็คือด้านพลังงานครับ การวิจัยเกี่ยวกับนิวทริโนเนี่ยอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน และการตรวจจับอนุภาค ซึ่งอาจช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และประโยชน์อีกด้านหนึ่งครับที่เรียกว่าสำคัญต่อมนุษยชาติไม่แพ้ประโยชน์ด้านอื่นๆครับก็คือการแพทย์ครับ เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยนิวทริโนเนี่ยอาจมีศักยภาพมากพอในการใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ เช่นการนำไปสร้างเครื่องมือที่สามารถตรวจจับโรค หรือว่าวินิจฉัยโรคได้ดียิ่งขึ้น กลับมาที่ความสำเร็จของจีนในข่าวนี้กันบ้างครับว่าเขาสำเร็จในการสร้างโดมเอาไว้ตรวจจับอนุภาคผีเหล่านี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับแล้วมันส่งผลดีต่อวงการวิทยาศาสตร์ของโลกของเรายังไง โดยโดมยักษ์อันนี้นะครับเขาคือเครื่องตรวจจับอนุภาคครับซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีลักษณะเป็นโดมทรงกลมอยู่ลึกลงไปใต้ดินราว700 เมตรเพื่อตรวจจับอนุภาคผีโดยมีจุดประสงค์นะครับเพื่อนำมาศึกษาค้นคว้าหาต้นกำเนิดของจักรวาลไปจนถึงหาวิธีนำอนุภาคนี้มาใช้ประโยชน์ในอนาคตโดยทรงกลมแห่งนี้นะครับมีความสูงเท่ากับตึก 12 ชั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 35.4 เมตรฝังลึกลงไปในระดับชั้นหินแกรนิตของเนินเขาในเมืองไคผิงนะครับในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน โดยโครงการนี้นะครับจริงๆแล้วเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 โดยสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนร่วมกับรัฐบาลกวางตุ้งซึ่งการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนจะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบเนี่ยก็คือในเดือนสิงหาคมปี 2025 หรือว่าในปีหน้าครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาโดมยักษ์อันนี้ครับเขาคาดการณ์นะครับว่าจะสามารถใช้งานได้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย30 ปีด้วยกันเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นการนำไปตรวจหาตรวจจับอนุภาคผีเหล่านี้นะครับในเตาปฏิกรณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เมืองหยางเจียงนะครับแล้วก็เมืองไทซานนะครับซึ่งเพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถนำมาศึกษาค้นคว้าต่อเกี่ยวกับอนุภาคผีแล้วก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเข้าใจลำดับชั้นของมวลนิวทริโอนี้ได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ